ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับโอเคไปดูกันเลย
อ่ะโอเคนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ด้วยกันในเกมTales of Gaia อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเป็นต่อเนื่องจากรีวิวเมื่อรีวิวหยาบๆครั้งที่แล้วนะครับพอดีผมเล่นต่อเนื่องมานะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ในกล้องน่าจะบังตัวเลเวลนะครับตัวเนี้ยเลเวลผมประมาณ300นะครับเล่นมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือไม่ได้เล่นต่อเนื่องแล้วก็คือเราก็แค่ลงอะไรอะลงดันนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างนะครับก็เวลมันก็ขึ้นมาเองนะครับเล่นจริงๆไม่กี่ชั่วโมงนะครับตัวนี้ นะครับก็ตั้งแต่เล่นมานะครับก็เล่นถ้านับเป็นวันก็จะประมาณ3วัน4วันนะครับคือจนเวล300เลยครับผมเพิ่งรู้นะครับว่าเกมเนี้ยเขามีแจกโค้ดฟรีเพื่อแจกของขวัญอะไรมากมายนะครับก็อันนี้นะผมไปหามานะครับ <laughs> โค้ดนะที่ณวันนี้นะครับที่ยังเหลืออยู่ที่ยังใช้ได้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณ4โค้ดที่ผมหาเจอนะส่วนใครที่แบบว่ามีมากกว่านั้นเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมก็ได้นะครับผมก็อยากได้เหมือนกันนะเพราะว่าผมก็เพิ่งใส่โค้ดเป็นครั้งแรกนะครับตั้งแต่เล่นมาแล้วกันนะก็เดี๋ยวมาใส่กันเลยแล้วกันนะตัวโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวมาใส่โค้ดแรกกันเลยนะครับผมอันนี้ผมก๊อปไว้ที่ Notepad ผมนะครับก็วิธีการใส่นะครับก็คือเปิดอีตัวหน้ากิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็น่าจะเปิดไปที่ ตัวไหนอะลองกดไปที่ของขวัญแล้วกันนะครับน่าจะใช่นะครับแล้วก็กดมาที่ตัว แลกแพ็คนะครับตัวนี้ครับแลกแพ็คนะครับแล้วก็กรอกโค้ดเข้าไปนะครับตัวนี้ผมก๊อปมานะครับก็วางไปได้เลยนะครับแล้วก็กดตกลงนะอันนี้คือผมเล่นในโปรแกรมจำลองนะอย่างที่คนรู้กันนะครับแล้วก็กดรับรางวัลนะครับก็รับแพ็คสำเร็จแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าได้อะไรนะครับเดี๋ยวค่อยไป เช็คที่หลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาใส่โค้ดที่2เลยครับอ่ะโอเคตกลงไปแล้วก็นั่นนะครับอันนี้แพ็คยัง ยังไงโค้ดยังใช้ได้นะครับตัวนี้ <laughs> นะครับเพราะว่าบางโค้ดมีหมดอายุไปแล้วนะครับก็เลยไม่ได้เอามาวางไว้ให้นะครับนะฮะเลือกมาเฉพาะที่ยังใช้ได้อยู่นะครับตอนนี้นะครับผมเจอแค่4นะครับถ้ามันมีมากกว่านี้เนี่ยก็จริงๆรบกวนฝากบอกผมด้วยนะครับผมก็อยากได้โค้ดเหมือนกัน <laughs> นะครับ Ctrl C นะครับเฮ้ยใช่ไหมกดไปยังอ่ะโอเคนะครับรับแพ็คสำเร็จนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับว่าแพ็คเนี่ยมันไป <coughs> อยู่ตรงไหนนะครับก็เกมนี้เขาก็เน้นพวกกิจกรรมนะครับแล้วก็ลงด่านต่างๆนะครับมีด่าน EXP มีด่านอุปกรณ์อะไรประมาณนี้นะฮะได้อะไรมั่งอ่ะสรุปได้อะไรมั่งก็ไม่รู้นะ ที่มาดูที่จดหมายนะครับ อันนี้ไหมนี่ครับมาอยู่ในส่วนของ จดหมายนะครับก็มันจะขึ้นมาตามโค้ดเราเลยครับ4โค้ดนะครับก็เดี๋ยวไล่มาจากที่ใส่อันแรกๆนะครับอันแรกก็จะเป็นตัวนี้เนาะใช่ไหมเนี่ยใช่แหละมันมาใหม่อะครับก็ตัวนี้ก็จะได้เพชรผูกมัดนะครับ100 อันนะครับแล้วก็กระเป๋าตัวนี้คืออะไรอะถุงอัญมณีนะครับเลเวล2นะครับแล้วก็เหรียญนะครับก็รับไปเลยนะครับแล้วก็กดใช้เลยแล้วกันเนาะเหรียญ ได้มาเท่าไหร่10 เหรียญเองครับถุงอัญมณีอ่ะยังดีนะครับ ได้เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็น เหมือนเดิมครับก็เป็นเพชรผูกมัดนะครับแล้วก็ตัวนี้เอาไว้อัพอะไรวะสัตว์เลี้ยงใช่ไหม นะครับครั้งที่2เอาไปนะครับเหมือนกันเหมือนเดิมอันนี้เหมือนกับอันแรกนะครับ ถุงเพชร <coughs> ในเลเวลเท่ากันด้วยถุงเพชรอันดับ1นะครับแล้วก็ตัวนี้ได้ตั๋วตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็นบัตรเรือเหาะนะครับก็คือเป็น คุ้มครองเรือเหาะ บัตรคุ้มครองเรือเหาะนะครับได้ EXP มากขึ้นนะครับ quest เรือเหาะเนี่ยมันเป็นกิจกรรมนะครับเป็นช่วงเวลานะครับตัวผมเองก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันนะ <laughs> โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยคือมาบอกเฉยๆว่ามันมีโค้ดสามารถใส่โค้ดได้นะครับอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะเหมือนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เพิ่ง เวล300แล้วเนี่ยก็เพิ่งมาใส่โค้ดนี่แหละ <laughs> โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับมาบอกวิธีใส่โค้ดแล้วก็มาบอกว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะครับได้อะไรบ้างเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครชอบ คิดว่ามันมีประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด ถูกใจคลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณนะครับ